ครับ สวัสดีครับพบกันอีกนะครับ ในบทเพลงที่ชื่อว่าถวายพระพรนะครับสำหรับเพลงนี้นี่เหมาะกับการฝึก ไล่บันไดเสียง คีย์ C major เป็นอย่างมาก เดี๋ยวมาดูมือช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆ แล้วก็ พยายามนะครับ วางนิ้วมือตามลองฝึกเล่นกันดูนะครับดูช้าๆนะครับ วางมือดีๆนะครับ ช้าๆนะครับ โดซอนลาซอนมี เลมีเล ซอนมีเลโด อ่านะครับนี่คือท่อน intro อ่าเดี๋ยวไปเข้าเสียงร้องเลยนะครับ โด เรมีซอน โดเรมีซอนมี เลมีซอนมีเล ซอนลาซอนมี เลมีซอน ซอนลาโดซอน โดเรมีซอน มีเล ซอนมีเลโด ซอนลาทีโด โดซอนลาซอนมี โดซอนลาซอนมี เลมีเล ซอนมีเลโด อ่าลองฝึกดูช้าๆนะครับ หวังว่าคงจะเล่นกันได้ดูโน้ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าโน้ตเพลงถวายพระพรที่กาดอกจันนี้คือ ย้อนเริ่มต้นใหม่ วนกันไปเรื่อยๆ สี่ครั้ง อ่าหวังว่าคงจะเล่นกันได้ ทุกคนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในบทเพลงต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆส่งโน้ตมาส่งเพลงมาให้ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ